มาแล้วจ้ายินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรกันอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็มีเมนูแกงส้มนะคะ แกงส้มหัวไชเท้า ใส่ปลานิลนะคะ นี่สมพรก็ปอกเปลือกล้างแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้ นี่นะคะ เราจะนำไปแกงส้มจ้าวันนี้ ใช้ปลานิล1ตัวนี่นะคะ ก็ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ แกงแบบสดๆเลยนะคะ แกงส้มก็ต้องมีน้ำส้มมะขามเปียกคั้นเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีพริกแกงส้มนี่ละลาย ไว้ในหม้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สี จะแดงๆส้มๆวันนี้พริกแกงดูเหมือนจะน้อยไปนิดนึง หมดพอดีนะคะ ก็ไม่ได้ตำเอง นี่เราก็นำมาละลายกับน้ำนะคะ แล้วก็นำไป ตั้งไฟให้เดือดนะคะ ปรุงรสก่อนเลย ใส่น้ำปลานะคะ ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะ กะเอานะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ใครสะดวกใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ สมพรใช้น้ำตาลทราย ใส่ไปก่อนเลยนะคะ 3 ช้อนชา เดี๋ยวถ้าไม่หวานไม่เปรี้ยวไม่เค็มยังไงเราก็สามารถ ปรุงเพิ่มทีหลังได้นะคะ ใส่หัวไชเท้าที่เราหั่นแล้วก็ล้างน้ำไว้ ลงไปในหม้อเลยจ้า เมนูแกงส้มนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ กินแล้วอร่อยมากๆเลย โดยเฉพาะกินตอนร้อนๆนะคะ ซดน้ำโล่งคอมากๆเลย เราก็ ต้มให้เดือดนะคะ เราจะให้หัวไชเท้า สุกก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ปลา ก็จะใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ สำหรับหัวไชเท้า จะสุกยากนะคะ เราก็ต้มไปเรื่อยๆเลยจ้า แกงส้มนะคะ กินกับข้าวสวยซดน้ำร้อนๆ อร่อยมากๆเลย วันนี้สมพรแกงใส่ปลานิลสด1ตัวนะคะ นี่เราก็ปรุงรสแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยปรุงเพิ่มทีหลังได้ เราก็ช้อนฟองออกแบบนี้นะคะ ต้มไปเรื่อยๆเลยจ้า หัวไชเท้านะคะ ก็เป็นผักที่นำมาทำอาหารได้หลายเมนู นี่นะคะ น้ำเดือด หัวไชเท้าเริ่มใกล้สุก เราก็ใส่ปลา ลงไปเลยนะคะ ยังไม่ต้องคนนะคะ รอให้ปลาสุกก่อน หัวไชเท้านะคะนำมาต้มจืดก็อร่อยนะคะ แกงส้มก็อร่อย แล้วแต่ความชอบนะคะ ครัวไหนชอบแกงส้มก็นำมาแกงส้มนะคะ สมพรชอบทุกเมนูก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะ ต้มบ้างแกงบ้าง แล้วแต่ความสะดวกนะคะ นะคะ เราก็ให้ปลานิลสุกก่อน เมนูแกงส้มกินแล้วไม่อ้วน ได้สุขภาพด้วยนะคะ นี่เลยจ้า ปลาก็เริ่มสุกแล้วนะคะ หัวไชเท้าก็เริ่มนิ่มนะคะ หัวไชเท้าสังเกตนะคะ ถ้าสุกเนื้อจะออกใสๆนะคะ ก็ต้มไปอีกสักครู่หนึ่งนะคะ กลิ่นหอมฟุ้งเลยเพื่อนๆ น่ากินมากๆเลย นี่ปลานิลก็น่ากินนะคะ แกงใส่ปลาสดก็จะหอม สมพรก็เคยแกงใส่ปลากระป๋องใส่หมู แล้วแต่นะคะ เราก็ชิมรสนะคะ ชอบหวานชอบเปรี้ยว เราก็เติมได้นะคะ ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง สมพรก็ใส่น้ำส้มมะขามเปียกลงไปแล้วนะคะ น้ำก็จะออกสีแบบไม่ค่อยแดงเหมือนเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ น้ำส้มมะขามจะออกสีคล้ำๆ นี่สุกแล้วนะคะ ปลานิลเสร็จแล้วจ้า ไปเลยค่ะ ตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟเลย นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า อร่อยๆนะคะ แกงส้มหัวไชเท้า ใส่ปลานิลสด อร่อยๆนะคะ เพื่อนก็สามารถนำไปทำทานได้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม พบกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ